วิธีประกอบและวิธีใช้งานเครื่องพ่นแบบลากสาย สอง จังหวะรุ่นนี้ มาดูกันนะคะว่ามีวิธีการประกอบและใช้งานยังไง รุ่นที่เราเลือกมานี้นะคะ จะมีหม้อลมนะคะ ปุ่มสีแดงตรงนี้ค่ะ จะเป็นปุ่มเปิดและปุ่มปิดเครื่องนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือคันเร่งนั่นเองค่ะ ถ้าต้องการเร่งความแรงหรือลดความแรงก็เลื่อนที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ ตรงท่อนี้เราจะเสียบสายน้ำวนนะคะ แล้วก็ท่อด้านล่างคือท่อดูดน้ำยาค่ะ ส่วนตรงนี้จะเป็นตัวโยกสำหรับเปิดปิดน้ำมันนะคะ โยกขึ้นคือปิดน้ำมัน โยกลงคือเปิดน้ำมัน ตรงนี้จะใช้สำหรับใส่น้ำมัน ส่วนตรงนี้ก็คือคันสตาร์ทนะคะ ส่วนวาล์วตรงนี้จะเป็นวาล์วที่ใช้ปรับปริมาณของท่อน้ำวนนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยนะคะ โดยเราจะต้องนำสายสามสายมาเสียบ ก็จะมีสายท่อน้ำวน สายดูดน้ำยา และก็สายพ่นนะคะ เรามาเริ่มจากใส่สายท่อน้ำวนกันก่อนนะคะ โดยสายท่อน้ำวนเนี่ยเสียบตรงท่อนี้นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยดาได้เสียบไปแล้วนะคะ จากนั้นให้เสียบสายดูดน้ำยา เราจะใช้ตัวล็อกตัวนี้ใส่ไปที่สายยางก่อนนะคะ ตัวล็อกสายนี้เขาจะแถมมากับเครื่องนะคะ ถ้ามีคีมให้ใช้คีมก็ได้นะ จะได้ไม่เจ็บมือ เมื่อใส่ตัวล็อกแล้วนะคะ จากนั้นเอามาเสียบที่ท่อได้เลย ดันสายเข้าไปลึกๆนะคะ แล้วก็ใช้คีมนะคะ ช่วยให้ตัวล็อกนะคะ ล็อกกับสายยางนะคะ พอใส่เสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้นะคะ ตัวล็อกนี้จะช่วยให้สายยางนี้แน่นขึ้นไม่หลุดง่ายนะคะ จากนั้นก็มาเสียบสายพ่นก่อนนะคะ ใช้วงสีเขียวๆนี้ใส่ลงไปก่อน ถ้าเราไม่ใส่วงสีเขียวๆนี้น้ำจะพุ่งออกมานะคะ จากนั้นก็ให้หมุนค่ะ หมุนให้แน่นๆเลยนะคะ ใช้กุญแจช่วยหมุนด้วยก็ได้นะคะ จะได้แน่นขึ้นนะคะ และในส่วนของสายพ่นนะคะ เราก็ต้องหมุนเกลียวให้ติดกับหัวฉีดด้วยนะคะ เมื่อเสียบสายท่อน้ำวน สายพ่น สายดูดน้ำยา เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เตรียมน้ำมันกันเลยค่ะ จะมีขวดน้ำมันสำหรับใส่น้ำมันเบนซินผสมกับ สองที ให้มาพร้อมกับเครื่องพ่นนะคะ ในขวดจะมีปริมาตรบอกอยู่นะคะ ว่าถ้าเราใส่น้ำมันเบนซินลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร ก็ให้เราใส่ สองทีลงไปให้ถึงขีดที่เขากำหนดนะคะ โดยประมาณแล้วถ้าใส่น้ำมันเบนซินลงไปถึงขีดตรงนี้นะคะ แล้วก็เติม สองทีลงไป จะ จะใช้ สองทีที่ประมาณ หนึ่งฝาแล้วก็อีกนิดหน่อยนะคะ ก็จะถึงขีดตรงนี้นะคะ จากนั้นก็เขย่าน้ำมันและ สองทีให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็มาเติมลงในช่องใส่น้ำมันได้เลยค่ะ ให้เปิดน้ำมันตรงนี้นะคะ โดยกดคันโยกอันเล็กๆตรงนี้นะคะ โยกลงมาค่ะ ก่อนที่จะทำการสตาร์ทครั้งแรก ให้กดปุ่มวงกลมใสๆตรงนี้นะคะ เพื่อไล่ลมและก็ให้น้ำมันขึ้นก่อนนะคะ นำสายน้ำวนและก็สายดูดน้ำยาลงในถังน้ำได้เลยค่ะ จากนั้นกดปุ่มเปิดและก็สตาร์ทได้เลย และปรับคันเร่งตามที่ต้องการ จากนั้นหมุนตรงก้านนี้เพื่อเป็นการเปิดให้น้ำออกมาจากหัวฉีดนะคะ ตอนพ่นก็หมุนก้านฉีดเพื่อปรับให้เป็นละอองฝอยหรือให้มีแรงดันสูงก็ได้นะคะ แล้วก็หมุนก้านสำหรับฉีดพ่นได้ตามต้องการเลยค่ะ เครื่องพ่นแบบ สอง จังหวะน้ำหนักเบาใช้งานง่าย ต้องการสั่งซื้อกดที่ตะกร้าสีเหลืองฝั่งซ้ายมือได้เลยนะคะ